สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการเกาะติดสถานการณ์โควิด -19 จังหวัดชัยภูมินะคะ วันนี้อยู่กับพวกเราสองคนนะคะ ดิฉันเภสัชกรหญิงณัฐจิรากองจอหอค่ะ
ดิฉันเภสัชกรหญิงมนทการสว่างค่ะ
ค่ะ วันนี้พวกเราก็มีสาระความรู้ดีๆมาฝากเช่นเคยนะคะ ซึ่งวันนี้จะมาพูดในเรื่องของภาวะ MIS-C ในเด็กนะคะ เป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยนะคะสำหรับภาวะ MIS-C ในเด็กนี้มันคือภาวะอะไรคะ
ค่ะสำหรับภาวะ MIS-C ในเด็กนะคะ จะเริ่มตั้งแต่ MIS-C นะคะ ย่อมาจากคำว่า Multi System Inflammatory Syndrome in Children นะคะ ซึ่งเป็นกลุ่มอาการอักเสบนะคะ หลายระบบในเด็ก เป็นภาวะหลังจากที่เด็กติดโควิด -19 นะคะ แล้วเกิดอาการอักเสบในอวัยวะต่างๆ ทั่วร่างกาย เช่น การอักเสบที่ไต การอักเสบที่สมอง การอักเสบที่หัวใจ หรือการอักเสบที่บริเวณอวัยวะอื่นๆ ซึ่งเชื่อว่าเกิดจากการที่เชื้อไวรัสนะคะ เป็นตัวกระตุ้นให้เกิดการอักเสบค่ะ
ค่ะ แล้วอาการอักเสบที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ มันนำไปสู่อาการอย่างไรบ้างคะ เวลาที่เราจะสังเกตนะคะว่าเอ๊ะตอนนี้บุตรหลานเรามีภาวะ MIS-C หรือไม่เนี่ยค่ะ สังเกตได้อย่างไรบ้างคะ
ค่ะสำหรับอาการที่ใช้ในการสังเกตภาวะ MIS-C นะคะ ได้แก่มีไข้นะคะ นานเกิน 3-5 วันนะคะ มีผื่น มีตาแดงนะคะ อาเจียน ปวดท้อง บางรายอาจจะมีถ่ายเหลวค่ะ รวมถึงอาจจะมีภาวะช็อกนะคะ ซึ่งภาวะช็อกมักเกิดจากการอักเสบที่หัวใจนะคะ หรือหลอดเลือดหัวใจโป่งพอง ซึ่งเป็นอันตรายถึงชีวิตได้เลยนะคะ นอกจากนี้นะคะในประเทศไทยนะคะ พบว่าภาวะ MIS-C นะคะ พบได้ในเด็กทุกกลุ่มอายุเลยนะคะ ซึ่งมีอายุโดยเฉลี่ยอยู่ที่ 8-10 ปีนะคะ และมักพบในเด็กผู้ชายมากกว่าเด็กผู้หญิงนะคะ อุบัติการณ์นะคะอยู่ที่ประมาณร้อยละ 0.02 ของผู้ป่วยเด็กนะคะ ที่เป็นโควิด -19 ซึ่งเกิดภายใน 4-6 สัปดาห์นะคะ ดูจากร้อยละแล้วเหมือนจะดูน้อยนะคะ แต่กลับพบว่าจากจำนวนเด็กทั้งหมดนะคะ ที่มีภาวะ MIS-C นะคะ ครึ่งหนึ่งหรือร้อยละ 50 นะคะ ของเด็กที่มีภาวะ MIS-C นะคะ ต้องเข้ารับการรักษาในผู้ป่วยเด็กวิกฤตนะคะ เนื่องจากภาวะช็อกค่ะ
ค่ะ
ดังนั้นนะคะสำหรับวิธีการรักษาและวิธีการป้องกันการมีภาวะ MIS-C ในเด็กนี่สามารถทำอย่างไรได้บ้างคะ
ค่ะสำหรับการรักษาในปัจจุบันนี้นะคะก็ยังเป็นการรักษาแบบประคับประคองนะคะหรือรักษาตามระบบที่มีการอักเสบนั่นเองนะคะอย่างเช่นการให้สารน้ำนะคะการให้น้ำเกลือการใช้ยากระตุ้นความดันโลหิตนะคะการช่วยหายใจนะคะซึ่งขณะนี้นะคะก็ยังไม่มีการศึกษาเปรียบเทียบประสิทธิผลในการรักษาแบบต่างๆนะคะส่วนการให้ยาต้านการอักเสบที่ใช้ก็คือการให้อิมมูโนกลอบูลินทางหลอดเลือดดำนะคะการใช้ยาสเตียรอยด์หรือร่วมกับยาแอสไพรินเพื่อลดภาวะแทรกซ้อนของหลอดเลือดหัวใจนะคะทีนี้สำหรับท่านผู้ปกครองนะคะ หากบุตรหลานของท่านนะคะเคยติดเชื้อโควิดนะคะรวมทั้งมีอาการมีไข้สูงร่วมกับอาการต่างๆดังที่ได้กล่าวไปแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นอาการปวดท้องอาเจียนถ่ายเหลวแน่นหน้าอกนะคะปวดศีรษะหรือมีตาแดงนะคะปากหรือลิ้นแดงหรือมีผื่นตามตัวนะคะอันนี้ควรจะต้องพาไปพบแพทย์เพื่อตรวจวินิจฉัยเพิ่มเติม
ค่ะ ค่ะ
นะคะพร้อมทั้งแจ้งแพทย์ด้วยนะคะว่ามีประวัติที่เคยติดเชื้อมาก่อนนะคะ ค่ะและ สำหรับชาวจังหวัดชัยภูมินะคะตอนนี้นะคะก็ขอเชิญชวนนะคะให้พ่อแม่ผู้ปกครองนะคะพาบุตรหลานของท่านเนี่ยไปฉีดวัคซีน
ค่ะ ค่ะ
นะคะซึ่งตอนนี้ในกลุ่มเด็กนะคะ5-11 ปีนะคะก็สามารถลงทะเบียนให้บุตรหลานของท่านเนี่ยได้รับวัคซีนซึ่งเป็น ชนิดวัคซีนไฟเซอร์เด็กนะคะที่มีจุกสีส้มนะคะซึ่งขณะนี้นะคะเปิดให้ลงทะเบียนแล้วนะคะตั้งแต่ 1 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ผลการฉีดวัคซีนของจังหวัดชัยภูมิของเราเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะอันนี้ก็เป็นผลการให้บริการฉีดวัคซีนสำหรับเด็กในกลุ่มอายุ 5-11 ปีนะคะอย่างที่ได้แจ้งไปแล้วตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 25 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะตอนนี้ รวมเนี่ยมีการฉีดวัคซีนนะคะไปแล้วทั้งหมดเนี่ย 14,671 โดสนะคะก็คือคิดเป็น 22.08% นะคะของเด็กในกลุ่มอายุดังกล่าวนะคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็สำหรับแผนการฉีดวัคซีนของจังหวัดเราเป็นอย่างไรบ้างคะ
ค่ะสำหรับแผนการให้บริการฉีดวัคซีนโควิด -19 นะคะของจังหวัดชัยภูมิในเด็กอายุ 5-11 ปีนะคะก็จะเป็นตามที่แสดงนี้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นเด็กนักเรียนที่ลงทะเบียนกับโรงเรียนไว้แล้วนะคะสำหรับผู้ปกครองนะคะที่ไม่ได้ลงทะเบียนกับโรงเรียนและต้องการเข้ารับบริการฉีดวัคซีนนะคะ
ค่ะ
ให้ลองติดต่อ ทางโทรศัพท์นะคะ ติดต่อโรงพยาบาลใกล้บ้าน หรืออาจจะสแกนที่ QR code นะคะ ที่แสดงอยู่นี้ได้เลยนะคะ
ค่ะก็เรียนเชิญผู้ปกครองทุกท่านเลยนะคะ ก็คือให้บุตรหลานเนี่ยสามารถไปฉีดวัคซีนได้เลยตามแผนที่ประชาสัมพันธ์นี้นะคะเพื่อลดภาวะไม่ให้เกิดภาวะ
ค่ะ
MIS-C ได้ด้วยนะคะ อันนี้ก็คือการป้องกันและการดูแลที่ดีที่สุดเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สาระข้อมูลดีๆนะคะ ก็หมดเวลาแล้วนะคะ พบกับพวกเราสองคนได้ใหม่ในวันอังคารหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ